เราปลูกเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ก็เจริญพรสำหรับผู้ที่มีความประสงค์จะมาร่วมเวียนเทียนด้วยกล้าไม้ก็สามารถมาที่วัดได้ตั้งแต่แปดนาฬิกา เพราะฉะนั้นนำกล้าไม้มาเองก็ได้หรือถ้าไม่มีโยมมาที่วัดเรามีกล้าไม้ไว้ให้และเมื่อเวียนเสร็จแล้วโยมจะมาปลูกที่เราเตรียมไว้ให้ก็ได้หรือจะนำต้นไม้กล้าไม้นั้นเป็นกล้าไม้มงคลไปปลูกที่บ้านก็ได้ นะปลูกบ้านละหนึ่ง หนึ่งบ้านหนึ่งต้นเนี่ยถือว่าเราเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกใบนี้ ทุกๆอนูของพื้นที่ที่เราปลูก ที่เขาบอกว่าต้นไม้ให้ความร่มรื่นแก่ชีวิต นกตัวนิดให้เสียงเพลงกล่อมโลกล่าดอกไม้ให้ความงามผ่านสายตาแม้แต่ต้นหญ้าก็ยังให้ออกซิเจนเพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มออกซิเจนให้กับโลกกันเถอะ